สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำเรื่องของ การรักษาผู้ป่วยที่มีอาการถอนเหล้านะครับ หรือที่ เราเรียกกันบ่อยๆว่าลงแดงนะครับ ในผู้ป่วยที่ ดื่มเหล้ามานานๆเนี่ยนะครับ ดื่มเหล้าเป็นประจำ ถ้าเกิดมีการหยุดเหล้าอย่างเฉียบพลันนะครับ อาจจะเกิดภาวะลงแดงได้ ภาวะลงแดงนั้นก็จะเริ่มด้วยอาการสับสนนะครับ เริ่มมีอาการ กระสับกระส่ายกระวนกระวาย หรือบางคนก็จะมีมือสั่นด้วยนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยถ้ายังไม่ได้รับการรักษาเนี่ยก็จะเริ่มมีภาวะที่เห็นภาพหลอนนะครับ หรือเริ่มมีวงจรการหลับการตื่นที่ผิดปกติ อาการจะรุนแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับ จนกระทั่งเข้าสู่ระยะที่ 3 ระยะที่3เนี่ยก็จะมีเรื่องของอาการชักนะครับ จะเป็นอาการชัก ทั้งตัวนะครับ แล้วก็หลังจากชักอาจจะมีอาการซึมเล็กน้อยนะครับ ในระยะนี้ส่วนใหญ่ก็จะได้ไปหาคุณหมอแล้วนะครับ เนื่องจากว่าเป็นอาการชักแล้ว แต่ถ้าเกิดว่า ให้การรักษาได้ยังไม่ทันอีกนะครับ หรือว่าสภาพโรครุนแรงนั้นก็จะเข้าสู่ระยะที่ 4 ระยะที่ 4 นี้ก็จะมีเรื่องของอาการสับสนนะครับ เพ้อ บางคนก็จำ คนในครอบครัวไม่ได้ ไม่รู้จักสถานที่และเวลา ในทุกๆ 4 ระยะเนี่ย ทั้ง 4 ระยะของการขาดเหล้าเนี่ย เราก็จะให้การรักษาด้วยการรักษาประคับประคองนะครับ ลดไข้ ลดชีพจรนะครับ ให้น้ำเกลือเพื่อรักษาสารน้ำและเกลือแร่ในเลือดให้เป็นปกติ และยาที่สำคัญที่ใช้ในการรักษาเนี่ยก็คือยากลุ่มเบนโซไดอะเซปีนนะครับ ก็เป็นยาที่ใช้ในการรักษาโรค เครียดนะครับ เช่นยาที่ชื่อว่าไดอะซีแปม ลอราซีแปม หรือว่าคลอไดอะซีพอกไซด์นะครับ ยาต่างๆเหล่านี้เนี่ยมันจะไปออกฤทธิ์คล้ายๆกับการทำงานของแอลกอฮอล์ที่ไปส่งผลต่อสมองนะครับ เพียงแต่ว่ายาพวกนี้ก็จะไม่ทำให้ติดนะครับ แล้วก็ทำให้อาการ ลงแดง อาการถอนเหล้านั้นเบาลง เมื่ออาการถอนเหล้าเบาลง อาการลงแดงเบาลง เราก็จะค่อยๆ ถอยยากลุ่มเบนโซไดอะเซปีนออกนะครับ ให้ผู้ป่วยได้ฟื้นขึ้น ตื่นขึ้นนะครับ สามารถรับประทานอาหารได้ สามารถพูดคุยได้ กลับเข้าสู่ภาวะปกติ เมื่อพ้นระยะลงแดงแล้วเนี่ย ก็จะสามารถหยุดเหล้าได้อย่างปลอดภัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาที่ใครสักคนหนึ่งต้องการที่จะเลิกเหล้านะครับ อาจจะจำเป็นที่จะต้องประเมินภาวะเสี่ยงการเกิดภาวะถอนเหล้า ซึ่งมักจะเกิดในคนที่ดื่มเหล้าเยอะๆ หรือดื่มเหล้ามานานๆนั่นเองนะครับ ในกรณีที่มี ความเสี่ยงเรื่องของการถอนเหล้า ก็แนะนำให้เข้ารับการเลิกเหล้าในโรงพยาบาลนะครับ คุณหมอจะได้ดูแลเรื่องของอาการถอนเหล้า ป้องกันอาการชัก และป้องกันอาการเพ้อได้ครับ เพราะว่าถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้ ผู้ป่วยจะมีประสบการณ์ที่ไม่ดีในการหยุดเหล้าในการถอนเหล้า และเขาก็จะไม่หยุดเหล้าไม่ถอนเหล้าอีก เนื่องจากว่ากลัวจะเกิดภาวะถอนเหล้านั่นเองครับ